ฮาร์กว่าไง
ว่าไงอะ เสือไม่อยู่ตรงเนี้ย
โอ้
เล่นไปไหนอ่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้นะครับเราจะทำการมาสร้างเว็บพนันในอ่า Minecraft กันนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมีเว็บพนัน ซึ่งแน่นอนว่าของรางวัลเราจะมีรับ ยี่สิบ บาทฟรีนะครับรับ ยี่สิบ บาทฟรีนี่ผมจะใส่ไปสักเจ็ดใบนะครับใส่ไปเจ็ดใบอะแล้วก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือได้รับได้รับเท่าไหร่ดีรับ ห้าสิบ บาทฟรีนะครับได้รับ ห้าสิบ บาทฟรีผมจะใส่ไปทั้งหมดอ่าสามใบนะครับและต่อไปนะครับเราจะใส่ได้รับ หนึ่งร้อย บาทนะครับเป็นเป็นโบนัสนะครับหนึ่งร้อย บาทฟรีนะครับผมใส่ไปทั้งหมดสองผมใส่ไปทั้งหมดสองใบแล้วกันนะครับประมาณนี้ฮะก็ในเมื่อเราใส่ตรงนี้เสร็จใช่ไหมทุกคนอ่ะต่อไปเราทำการใส่เป็น green นะครับ green กับ lime นะครับเฮ้ยผมว่าผมต้องเอาหนังสือ Book and Q มาให้มามาเพื่อจดก่อนแล้วกันนะ Book and Q มาเพื่อจดนะครับตรงนี้เราก็จะมี Book and Q นะครับเอาไว้ทำการจดนะครับแล้วก็เราต้องเขียนป้ายไว้ด้วยนะครับว่าค่าเล่นค่าเล่นเราจะคิดทีละสามเหลี่ยมส้มนะครับชนะได้คูณสองจากนี่เปลี่ยนไปเป็นเดาถูกได้คูณสองอันนี้ผมผมได้เปลี่ยนนะได้สีเขียวเท่ากับคูณสองได้สีแดงเท่ากับศูนย์ได้สีขาวเท่ากับคูณสิบเท่ากับโดนกินอ่ะประมาณนี้ครับอันนี้คือวิธีการเล่นของผมนะครับเอาสวัสดีหนุ่มอ่ารอแป๊บนึงนะเว็บพนันกำลังจะเปิดแล้วรอรอรอแก้ไขอีกแป๊บนึงนะอยากลองเล่นมาโคนแรกนะเนี่ยสามเหรียญส้มเท่านั้น
โอ้ สามเหรียญส้มเอาละ
สามเหรียญส้มมันคือกี่บาทอะอันหนึ่งนะสามสิบ
สามสามสิบ
สามสิบอยากลองไหม
เฮ้ยอยากลองแล้ว
โอเคงั้นขอแป๊บนึงนะขอเติมเติมแต่งตู้แป๊บโอเคครับมาเราจะใส่คอนกรีตไปนะครับคอนกรีตคอนกรีตคือสีแดงจะไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีสีขาวนะครับสีขาวที่จะได้คูณสิบนะครับสีขาวคูณสิบผมใส่ไปแค่ครึ่งกองนะครับแล้วก็สีแดงที่ผมจะใส่ไปทั้งหมดเท่านี้แล้วกันนะครับสีแดงเราใส่ไปสามกองนะครับสีเขียวเราใส่สองกองนะครับประมาณนี้อ่ะเรียบร้อยครับโอเคนะเสร็จแล้วหนุ่มเสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาละ
ทำไมคนนี้น่าคุ้นจังครับ
คนนี้เหรอหน้าไม่คุ้นหน้าไม่คุ้นคนนี้หน้าไม่คุ้นอันนี้คือเจ้าของเว็บพนันเจ้าของแห่งการพนันอ่ะนะ
อ๋อน่ะ โอ้โห
เอาล่ะหนุ่มนายใส่กล่องเลยสามเหรียญส้ม
ส้มอุ้ยมีอะไรด้วย
โอเค นายคิดว่านายคิดว่านายจะสุ่มได้เลยอ่านอ่านอ่านป้ายก่อนอ่านป้ายก่อนนี่เล่นทีละสามเป็นส้มนะสีเขียวคูณสองสีแดงโดนกินสีขาวคูณสิบหรือแล้วก็ถ้าเกิดได้อย่างอื่นมาก็สามารถ
อ่า
บอกไปได้นะนายจะได้ของรางวัลพิเศษที่อาจจะเกี่ยวกับเงินจริงด้วยนะนะ
อ่า
เอาล่ะพร้อมยังกดเลยหนุ่ม
พร้อมแล้วครับสีขาวแน่นอน
อ้าวไม่ออกแป๊บนึงเอ้ยไม่ออกว่ะ ไอ้เว็บโง่
<laughs>
เอาใหม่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 กดเลย
โอเคเอาไปนะครับ เอ้า
สีแดงโดนแดก
กูโดนแดง
ฮ่าโดนแดกออกได้แล้วเนิงโดนแดกเอ้าว่าไงไอ้หนุ่ม
อุ้ย
โอ้มีแต่เหรียญเงินอะ
<laughs>
เฮ้ย
อ๋อ
อย่าดูป้ายกูดิ้งเฮ้ยเด็กๆสมัยนี้ไม่เข้าใจเลยเลยโอเค
น่า
อยากเล่นไหมสามเหรียญเท่านั้นนะสามเหรียญสามเหรียญ
ไอเหรียญเนี้ยใช้ได้ไหมอะ
คาสิโนระบบมือเหรอ อ่าโอ้เหรียญนี้ร้อยเหรียญเลยเหรอให้ได้สามรอบอ่ะเอาไหม
เอาครับ
อ่าเอาโยนมาโยนมาโยนมาอุ้ยสามรอบเลยเนี่ยไอ้หนุ่มรวยจริงๆเลย เอางี้อ่าเอเอเอเข้ามาก่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามาทีละคนเข้ามาทีละคนอ่าเอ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 าปิดไว้เอาใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง โอเค ใส่กล่องเอาเหรียญใส่กล่องเหรียญหนึ่ง
อ่า
เหรียญ
โยนโยนไปแล้วอ่ะในในตัว
อ๋อโอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรเอาล่ะนายได้สามรอบนะนายอ่านกฎหรือยังนี่โอเคนะอ่าค่าเล่นเท่าไหร่ก็ได้ก็คือจะได้คูณสองถ้าเกิดได้สีเขียวถ้าสีขาวคูณสิบสีแดงโดนกินพร้อมยังขอพรจากธนากรยัง
อืมอืมขอแล้วครับ
โอ้ดีมากขอพรจากธนากรแล้วก่อนซุ่มได้ ให้สีเขียวคูณสอง มันไอ้แป๊บนึงไอ้เคียนี่คูณเยอะไป อันนี้เอาในกล่องเอาในกล่องได้เลย โอเคขอบคุณที่ใช้บริการให้คนอื่นได้แล้วมีใครอยากเล่นไหมครับเฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นน่ะหน้าคุ้นๆมานี่มานี่มานี่
อืม อืม
มาเล่นดิแม
ไม่มี่ตังค์ดิตังค์อยู่กับน้องสาวหมดแล้ว
ตังอยู่กับน้องสาวโอ้นึกว่า
ใช่ลุง
นึกว่าตังไปลง
เอ้ย
ไม่มีอะไรไป
น่าผมผมมาเป็นลูกมือลุงเอาเอาค่าค่าข้าวได้ไหมไม่มีไม่เงินอยู่กับน้องสาวน้องสาวไปไหนไม่มีตังค์กินข้าวหน่อย
อ๋อลูกมืออ่ะอยากได้เท่าไหร่อ่ะอยากได้เท่าไหร่
เอาเอาเอาซื้อพอซื้อข้าวพอวิ่งไม่ออกแล้วเนี่ย
เอาเท่าไหร่
เอาแล้วแต่ลุงแล้วกัน
อ๋อไอไอพวกไอพวกจนทั้งหลายเอาเอาไปเอาไปเอาไปสามก้อนกันไปไปกินให้มันอิ่มๆหน่อยเอาอยากลองเล่นไหมหนุ่มมีใครอยากลองเล่นบ้าง
เออโอ้โห โอ้ยครับ ลุง
ครับผมต้องเล่นสามรอบไม่ใช่เหรอครับ
คาสิโนนี้แตกจริงครับ
ไม่รอบเดียวเท่าไหร่ก็ได้มันได้คูณสองไง
อ๋อ
เปลี่ยนกฎแล้ว
ขออีกรอบแล้วกันครับ
เอาอีกรอบโอ้มันจะอะไรขนาดนั้นเข้ามาเข้ามาเข้ามาดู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 วิธีการเล่นนะนี่เอามึงใส่เหรียญสิ
ใจเย็นดิ
โอเคโอเคโอเคเอาล่ะขอขอพรยังขอพรยังขอพรจากโลกิตยัง
ลุงก็ลุง
ขอโทษขอโทษ ขอพรจากธนากรยังถ้าขอแล้วก็ซุ่มขอก่อนขอก่อนสีแดงโดนแดกไอ้โง่ไปเอาไม่ยอม
เออขอ
ไปปล้นตังค์เพื่อนมาแล้วน่ะ
อ๋อเท่าไหร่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 ก็ได้คูณสองนะเอาแค่สามสิบหรอเอามากกว่านี้ไหมนิดนึง
สามสิบสามสิบ โอ้ย ปล้นมาได้แค่นี้
อ่าก็ได้ก็ได้สามใส่ใส่มาใส่มาเอาละขอพรยังขอพรยัง
ทิปให้เจ้าของบาคาร่า
ขอบคุณครับ
ไอ้ธนากรช่วยขอพรหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวมากขอกดเลย
ปึ๊บ
เฮ้ยสีเขียว
เดี๋ยวเพื่ออะไรวะลืม
สีเขียวได้คูณสองเอาเอาของเอาเหรียญในกล่องเลยเป็นไงโหได้เงินจากธนากร
เฮ้ย โอ้ยธนากร
นายได้โชคดีจริงๆเลย เอาโอเค อยากเอาแค่สามใช่ไหมไม่เอามากกว่านี้ใช่ไหม
ลองลองดูกล่อง
อ่ะต่อไปขอพรจากธนากรก่อนคนนี้คือเจ้าของเว็บพนันนะนะโอ้สุดยอดสุดยอดกดได้เลยสีเขียวคูณสองสีแดงโดนกิน เอ้ยสีเขียวคูณสอง
สีเขียวอ่ะ
นี่เอาเอ่อเดี๋ยวเพิ่มให้ในกล่อง กดเลย
โอ้โห
สีขาวได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันบอกว่าได้มันบอกว่าได้อะไร
ร้อยบาทชัวร์
ได้ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
อ่ะได้ห้าสิบบาทโอ้เอาแปดเหรียญขึ้นไปแล้วก็เอาแปดเหรียญขึ้นไปแปดเหรียญขึ้นไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอแป๊บรอแป๊บ
เนี่ยบอกแล้ว เว็บนี้ไม่โกงเว็บนี้แจกจริงครับ
เฮ้ยเว็บแจกจริงเว็บแจกจริง
เดี๋ยวแบบนี้แบบนี้แจกจริงครับ
เว็บนี้แตกจริง
แตกอ่ะเรียบร้อยห้าสิบบาทให้นัดเรียบร้อยครับเป็นไงโอ้โหเป็นไงได้ยังได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้
สามเหรียญโอเค
เนี่ย
ขอพรจากธนากรยัง
เนี่ยได้รางวัลโอ ซีเนี่ย เนี่ยได้รางวัล โอ ซี ไปแล้วเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยสีเขียวโอ้โหโชคดีนะเนี่ยอันนี้เอาไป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 อุ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่รู้เหรียญนับเหรียญนึงเลยเหรออ่ะขอพรยัง
เออช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยจริงว่ะ
ฉันโดนฉันฉันโดนฉันโดนเว็บโกงฉันโดนเว็บโกง
ต่อแถวไงต่อแถว
อ๋อก็คือต้องไปต่อใหม่เหรอ
ใช่แบ่งกันแบ่งกัน
เอ๊เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อ
อุ้ยสองกองเลยเหรอ
สีเขียว
กดได้สีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกระดาษ
ได้ห้าสิบบาท
อะไรนะโยนมาโยนมา
ได้ห้าสิบบาทว้าว
แตกสองคนหน้านี้
เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตกเอาเอาเงินคืนไปเลยเอาเงินคืนไปเลยเอาชิปคืนไปชิปคืนไป
โอ้ย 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 โอ้ยใช่คือด้วยเหรอโอ้ย
บอกครับเว็บนี้แตกจริงครับเว็บนี้แตกจริงครับ
แตกจริงครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
อย่าลืม
ได้ยังได้ยัง
โอ้ได้แล้วครับโอ้ยขอบคุณครับโอ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เชื่อยางเชื่อยางแตกจริงเว็บเนี้ย
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาสามเหรียญกด ได้อะไรอ่ะ
โอ้แตกแล้วครับแตกแล้วครับ
โอ้
อู้แตก
อ่าข้าได้นี่น่ะ
ค่าได้อะไรอ่ะโอ้เฮ้ยไอ้ดอกแตกร้อย
โอ้แตกร้อยโอ
แตกร้อยแตก
แล้ว
้
ร้อยเอาเอาเอาเร็วเร็วเอาเขียนเขียนเขียนชื่อเขียนชื่อช่องมาเขียนชื่อช่องมา
ข้าได้แล้ว อ่าได้ครับได้
แตกร้อยครับแตกร้อยครับบอกแล้วครับเว็บ
รับทราบครับ
อู้แตกร้อยแตกร้อย
นี้แตกจริงครับ
ไม่มีแตกจริงไม่มีแตกจริง
ไม่โกงครับไม่โกงครับ
อุ้ยนายขอ
ขอยิงครับขอยิงครับขอยิงครับ
นายนายขอพรจากคุณธนากรมานะเนี่ยแหม
โอ้ยโอ้ยเลียน้ำลายกันใหญ่เลียน้ำลายกันใหญ่ครับ
ข้าเพิ่งแอบขอเมื่อกี้น่ะอ่านี่ครับท่าน
อุ้ยบอกเลยโอ้ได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 ้
ขอให้เขา
มีด้วยเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโชคดีโชคดีหนุ่ม โอ้
สีแดงสีแดง
เฮ้ยเฮ้ยแตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ห้าสิบ
แล้ว
โอ้ย
บาท
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 ไอ้ยี่นี่ได้
โอ้ ย
เว็บนี้ไม่โกงเว็บนี้ไม่โกง
ซ้ำไอ้ยี่นี่ได้ซ้ำ ไอ้ยี่นี่โกงได้ซ้ำได้ซ้ำเอาไปเว็บเราไปต้อนรับเอาไป เอาเลยขึ้นไปเอาเลยขึ้นไปเอาไปก่อนเอาไปก่อนไอ้ยี่นี่โกงผมลดผมลดตังค์มันแล้วนะไอ้ยี่นี่มันเก่าเอาไปสี่สิบพอไปไอ้นัทเอ้ยไอ้ไอ้เชี่ยฟิล์ม อุ้ยอุ้ยสามสอง
สามสองเลย
โอ้ระวังใหญ่ระวังใหญ่
โอเคโอเคกดกดกด เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ยี่ได้
ไม่โกงคู่เลยพี่น้องโกงคู่
อุ้ยท่านท่านได้อีกแล้วเหรอ
เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ท่าน
ไอ้พี่น้องมันโกงคู่เลยว่ะ
ท่านท่านแชร์สูตรข้าหน่อย
ไอ้พี่น้องมันโกงคู่
ท่านใช้สูตรอะไรอ่ะบอกข้าหน่อย
ไอ้พี่น้องมันโกงคู่
ไอ้พี่น้องมันขี้โกงเฮียโอ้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 ยเฮ้ยมึงได้ยับมึงได้เยอะจังวะฮะลิงก์ของเปาไปโอเคครับกดเปไปเอ้ยลิงก์เดินไม่ขึ้นดีกว่าไปไปเอาไปไปขอเงินคืนจากคนนู้นไป
อ๋อโอเคงั้นข้ากดเลยแล้วกัน
กดเลย
สีน้ำเงินออกซะ
ได้แหละ
โอ้ยระวัง
เฮ้ย
อุ้ย
กูโอ้ย
แตกครับแตกรัว
ข้าข้าได้อะไร
คูณสี่คูณสี่
ได้
ๆคูณสิบ
คืออะไรน่ะ
คูณสิบคูณสิบจะได้จะได้จากจะได้เนี่ยเป็นเพิ่มเป็นเนี่ยสามสองเหรียญเอาไป
คูณสิบ
โอ้ my god แต่ข้าเล่นได้ครั้งเดียวใช่ไหม
เลย ใช่แล้วจบแล้วตอนเนี้ย
หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วคนละสามรอบนะครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับเอา
ไม่ครับอันนี้ผมไม่เคยเล่นครับ
<laughs> หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ผมไม่เคยเล่นครับ
เฮ้ยสองรอบแล้วพอแล้วลุง
เฮ้ย เฮ้ยไล่มาดิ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 
สองรอบแล้วลุงแตกสองรอบแล้ว
เล่นต่อได้นะขอให้โชคดี
โอ้ย
เฮ้ยขาวขาวอู้คุณสิบ
โอ้ยคูณสิบคูณสิบโอ้ย
บอกแล้วเว็บนี้ของจริงแตกจริง
เออ
อันนี้นี่ได้เลยได้เลยโอ
โอ้โอ้ลุง้คืออันนี้ให้อ่ะ
ย เอาได้เลยครับขอบคุณครับผมครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแล้วครับโอ้โหรางวัล
แตกอะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อวานได้เยอะแล้วไปไม่นับ
ก็เอาชิปให้กูแทน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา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 ไปคูณสิบแทนไป
ซับๆไปก่อน
อ่าซอฟโอเคพร้อมยังพร้อมยังถ้าพร้อมกดเลยครับ เฮ้ยสีขาวคูณสิบอุ้
อุ้ยคุณสิบโอ้
ย
บอกแล้วครับแตกง่ายครับร้านนี้
สิบเหรียญอ่ะกดเลย เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
โหตามจริงครับผม
สองสามสี่โอเคครับ
เอาไปเลย
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
ยี่สิบเหรียญเลยนะ
เอาเอาสิบเอาสิบเหล็กโอ้นี่นี่นี่เออสิบเหล็กไม่ต้องคืนดีกว่า
ไม่เป็นไรล่ะเราไม่รู้เราไม่ผิด
แค่บอกให้แจ็คกี้
เฮ้ยทำพี่เหรอวะ
ใช่ไหม
ตะกี้ผิด
ผมต้องการ
เฮ้ยผมต้องการเล่นครับผมต้องการเล่นผมต้องการเล่น
โอเคครับโอเคโอเคได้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 เอาพร้อมยังพร้อมยังเอาทีละคนทีละคนทีละคนออกไปก่อนออกไปก่อนเราเราเล่นทีละคนเล่นทีละคน
ไอ้แจ็คกี้ในในเบิกอูดเนี่ย
เอาผมผมผมยังไม่ได้แลกเหรียญเลยผมขอไปแลกเหรียญกันได้ไหม
เอาไม่ต้องแลกก็ได้ใช้เหรียญธรรมดาก็ได้ใช้อะไรก็ได้เต็มที่ได้หมด
มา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 ผมไม่ผมมา
เอาทีละคนทีละคน
เฮ้ยต่อคิวต่อคิวต่อคิว
อ่าครับได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาวางใส่เหรียญใส่เหรียญใส่เหรียญขั้นต่ำสามเหรียญนะหกสิบสี่เลยเหรอ
หกสิบสี่เหรียญ เหรียญสีขาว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 
ไม่นี่สีไม่คือสีเขียวคูณสองสีขาวคูณสิบสีแดงโดนแดกกดเลย
อ๋อเปลี่ยนระบบเป็นงี้เลยเหรอ
โดนแดก
โอ้
เอาโดนแดก
เฮ้ย
ผมเองผมเองผมเอง
ผมเอาอีก
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปวาง
เอาอีกผมเอาอีกผมเอาอีก
เฮ้ย
พักก่อนพักก่อนได้คนละสามรอบได้คนละสามรอบมากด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  เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมได้ผมผมได้หนึ่งร้อยอ่ะมันเขียนว่าหนึ่งร้อย
เฮ้ยเอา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 สมุดไปเขียนสมุดไปเขียนสมุดไปเขียน
เฮ้ย
ช่องคาโซ่ช่องคาโซ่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 
เฮ้ยมันมันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เลเซอร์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 
คาโซ่
เอาสมุด
คา
เลเซอร์
ไปเขียนสมุดไปเขียน
โซ่คาโซ่คาโซ่
เลเซอร์
คาโซ่คาโซ่
เลเซอร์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 
เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้ว
โอเคเอาโยนมาโยนมาโยนมา
ลุงลุงใส่ร้อยบาทกับ
เอาแล้วหกสิบสี่เมื่อกี้ได้
ว่าไงว่าไงว่าไง
ร้อยร้อย
คืนไหมน่ะ
ร้อยบาทใส่อีกไหมใส่ใส่ร้อยบาทอีกไหม
อ๋อ ได้ได้คืนอ่ะได้คืนอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้
โอ
กลับกลับกลับก้ลับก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 ลับ
โอเคโอเคโอเค
เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่เราดูนะผู้มีโชคอ่ะ
แล้วผมได้ได้อีกไหมครับเนี่ยผมได้ได้อีกไหมผมได้ได้อีกไหม
ไปเรียบเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วได้
เอ้ยจะเล่นได้ยังอ่ะ
ได้รอบสุดท้ายได้รอบสุดท้ายได้รอบสุดท้ายไอ้หนุ่มนั่นน่ะได้รอบสุดท้ายเฮ้ยออกไปก่อนไปก่อนรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
สีขาวครับสีขาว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 
เฮ้ย เฮ้ยถ้าเขาเอายี่สิบไปฉันไม่
อ่ะกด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 
อุ้ยผมได้สีขาวสวัสดี
เอ้ย ขาวจริง
สีขาวคืออะไรอ่ะ
สีขาวคืออะไรอ่ะ
หนึ่ง
ได้หกร้อยอ่ะได้หกร้อยเหรียญอ่ะ
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอาไปเลยไปเลย
เอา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 มีคนมีคนมีคนยึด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 
ออกไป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 
แล้วคนต่อไปใครคนต่อไปใคร
ฉัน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 
เหรียญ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 
เอาทำไมทำไมแซงคิวอ่ะทำไมแซงคิวอ่ะไอ้ลูกคนรวยเอ้ย
เอ้ยเงียบเงียบ
เอาเมื่อกี้เหรียญเอาเมื่อกี้เหรียญไปหมดเลยเหรียญหายหมดเลยเหรียญหายหมดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ลูกคนรวยใส่ไปยี่หกเหรียญ
ไม่ใช่ผม
ไอ้ยี่สิบหกเหรียญเอาเอาเร็วเลยกดกดกด
ตะกี้
สีแดงโดนแดก อะไรมันมีสีเขียวด้วยนี่เห็นไหม
ไม่ไม่เมื่อกี้อะเมื่อกี้ไอไอ
นี่อันนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดาษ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 
เอาเอ้ยกระดาษกระดาษกระดาษ
เฮ้ยมีใครถูกรางวัลไหมเนี่ย
เอ้ยไอ้ไอ้สมุดอยู่ไหนสมุดอยู่ไหนเอาสมุดมา
เอากระดาษมาดิเอากระดาษมาดิเอากระดาษมาดิ เอาสมุดไปสมุดไปสมุดไป
โอ้โห
รู้แล้วทำไมรู้แล้วทำไมนายนายนาย
ไอ้เหี้ยมีแต่คนใส่สีแดงก็เทียเลยไอ้สัตว์โอ้ต้องปิดไอ้ตู้เฮียแหละไอ้หนุ่มมีที่มีให้ผมแล้วหนุ่มมีที่มีให้ผมแล้วคุณดู นี่เรียบร้อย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 แม่คนสีเขียวของก็เออสีเขียว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วมาเล่นอีกรอบ
นี่เขียนไปกองเดียวเนี่ย
ไอ้ตัวปลอมคอสเพย์
ไอ้ยังตัวคอปปี้
ไอ้คอสเพย์
ไหวครับเล่นไหมครับเอ้ยนกเล่น
เล่น ไม่ ฉันจะเล่น
นกเล่นพนัน
นกเล่นพนัน
เฮ้ย นก
นกเล่นพนัน
เว็บดีจริงขนาดนกยังเล่นบอกแล้ว
นกเล่นพนัน เท่าไหร่เก้าเหรียญโอเคนกกดเลย โดนกิน
ไอ้รวยหรือยังแจ็คกี้
นกเล่นต่อไหมเอ้ยอย่ากดสองรอบสินกโดนกินโดนกิน
อ่ะ
เล่นต่อไหมเล่นต่อไหมเล่นต่อใส่เหรียญเพิ่มเลย
เล่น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 ต่อเล่นต่อ
กดกดใส่เหรียญเพิ่มเลยใส่เหรียญเพิ่มเลย
เดี๋ยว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 ไปแลกเพิ่มก่อน
ได้เลยได้เลยนก
คาสิโนดีจริงขนาดนกยังเล่นนะ
ดูคาสิโนโคตรดีนกยังเล่นพนันได้เฮียคาสิโนกูมีนกเล่นพนันด้วยไอ้เหี้ย
เจ๋ง
เจ๋งเห็นไหม นกอย่าเพิ่งกดเล่น กดได้รอบเดียวกดได้รอบเดียวนกแต่ว่าเล่นได้สามรอบงงไหม
เจอแล้ว
โอเคโอเคโอเคใส่ไปเท่าไหร่นะหนึ่งพันเก้าสิบบาทเลยโอ
ว่าก่อน
เอาใส่เก้าสิบเหรออันนี้รอบสุดท้ายนะนกแต่แน่ใจนะ
โอเค
อ่าแน่ใจกดเลย โดนกิน
นกโดนกิน
นกโดนกินอุ้ยแต่ได้พันหนึ่งคุ้มแล้วไปไปไปโชคดีโชคดีโชคดี
คุมแล้วคุมแล้วนก
เล่นต่อไหมครับโอกาสมันก็มีอยู่โดนกิน เฮ้ย
นี่ไงโหบอกแล้วโอกาสมีอยู่บ้างครับ
ได้สามสิบได้สามสิบ อุ้ยอ่านี่นี่ในกล่องครับในกล่องครับในกล่องครับเห็นไหมโอกาสมันก็มีครับไม่ใช่ไม่มี แม่
เนี่ยลิฟต์พังหมดแล้วเนี่ยดูแลอะไรบ้างเนี่ย
ลิฟพังรออะอะไรนะ
ดูแลอะไรบ้างเนี่ย
ดูแลใจ
ที่จริงที่จริงที่จริงบอทบอทมี
เดี๋ยวข้าลองหน่อยอ่ะ stack หนึ่ง
ได้โอ้ stack นึงเลยหูยได้ครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับกดตรงนี้ได้เลยครับได้สีแดงคือโดนกินสีเขียวคูณสองสีขาวคูณสิบ
อ่า
สีแดงโดนกิน
กิน อ่า
มันสุ่มไม่
เฮ้ยเขียว
สุ่มสุ่มสุ่มหนึ่งรอบสุ่มหนึ่งรอบ แบบงงไหมแบบอ่าแต่ว่าคนหนึ่งได้สาม
อ๋อโอเค โอเคเก็ตกดต่อรอบ อ่ะ
จะจะเสี่ยงเสี่ยงไหมได้เหลืออีกสองรอบ
อ่ะต่อต่อต่อ
อ่าใส่เหรียญมาเลย อุ้ยอีกกองหนึ่งลองกดเลยโดนกิน
อ่ะ
เหลือรอบสุดท้ายแล้วอ่าจะสุ่มอีกไหมไม่ไม่ไม่เอาใส่เหรียญมาไหมรอบสุดท้าย
อ่า อ่า อ๋อใส่คืนโอเค
ใช่
โอ้ข้าเดี๋ยวข้าไปได้อีกนิดนึงแป๊บนึง
รอบสุดท้ายนะอุ้ยท่านโดนกินมาเยอะแล้วนะเนี่ยรอบสุดท้ายแล้วดูซิจะโดนกินไหม
ใส่แหละ ไปรอ
เฮ้ยสีขาว
เอ้ย
เอาเหรียญคืนเลยเหรียญคืนเลยเหรียญคืนได้เลยเอาเหรียญคืนได้เลยแม่
เฮ้ย โอเค
ถือว่านี่มันโชคดีนะเนี่ย
เฮ้ย
เออมันได้ตอนแรกหมดแล้วอะ แม่เจ้านี่ช่างโชคดีจริงๆเลยนะเนี่ยนั่นเป็นแจ็คพอตสุดท้ายพอดี
โอ้ย
แม่อันนี้
ข้าขอขอบคุณ
ไม่เป็นไรแต่ว่าในนี้เครื่องอื่นมันก็เจ๊งๆหมดหน่อยนะต้องทำใจเด็กกดเล่นจนมันพังหมดแล้ว
อ่า
อุ้ย สวัสดีครับ
นี่ปิดปรับปรุงทุกอันเลยไหมเนี่ย ไม่ได้เข้ามานานมาก
ปิดปรับปรุง ปิดปรับปรุงผมเหลือปิดปรับปรุงเหลือแค่อันเดียวนะครับแต่วันนี้เรามีของพิเศษก็คือ
ปิดปรับปรุง
ผมน่ะเป็นเจ้าของคาสิโนคนใหม่น่ะพอดีว่าเหลือแค่อันนี้แหละ
อ้าวช่วยช่วยบอกหน่อยว่าชื่อนี้คือชื่อคุณเหรอครับธนกรนะ
อ๋อธนากรอันนี้เป็นชื่อคนที่พนันนักพนันนะครับอันดับหนึ่งของที่นี่เขาเคยพนันจากห้าสิบไปสู่แสนได้
จริง
ปิดปรับปรุง
นี่ต้องลองหน่อยไหม
มันไปอย่างไวเลย
ไม่หลอกใช่ไหมครับเนี่ยมันจะไม่หลอกกันใช่ไหมครับ
มันจะไม่หลอกครับแค่เปอร์เซ็นต์แตกมันยากหน่อยนึงมาเข้ามาเลยครับเท่าไหร่เนี่ยกองนึงเหรอ
อ่ะมา อ่ะ ครับ
เข้ามาได้เลยครับกดได้เลยครับ
เลเซอร์
เฮ้ย
ไหนว่า
ได้รับยี่สิบบาทบอกช่อง
อันนี้มัน อันนี้อันนี้มันอันนี้มันเป็นแบบว่านี่เป็นของพิเศษนะครับก็ถือว่าแม่คุณคุณโชคดีนะครับแปลว่าคุณได้เหรียญคืนด้วยนะเนี่ย
อ๋อ โอ้
แม่โอเคครับ
กดเลยเหรอครับ
อ่าใส่ใส่เหรียญในกล่องนี้ก่อนเลยครับ
แดง แดง
สีขาวสีขา
เท่าเท่าไหร่นะ
แดง
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
วสีขาว
ดำ
แล้วแต่
ดำ
สิบหกก่อนละกัน
สิบหกเหรียญกดเหรียญกดได้เลยครับ
แดง
เขียว อุ้ยสองเท่าน่าประมาณนี้ครับวิธีการเล่นง่ายไหม
ง่ายมากเลยงั้นกดต่อเลย
ได้สีเขียวอุ้ยได้เป็นหกสี่แล้ว
เอาต่อเลย